ROBINSON HAPPY CHINESE NEW YEAR สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสัน แท็กทีมสองหนุ่มฮอต มิวศุภศิษฏ์และตุลย์ ภากร พาช็อปไอเทมเสริมเฮงกับอาจารย์คฑาชินบัญชร พร้อมจัดเต็มประสบการณ์มงคลแก่ครอบครัวทั่วไทย ห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลเปิดแคมเปญใหญ่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี หกแปด ROBINSON HAPPY CHINESE NEW YEAR สองพันยี่สิบห้า ในคอนเซปต์เริ่มต้นช็อปปีใหม่ที่โรบินสัน ประเดิมที่ความพิเศษด้วยการจับมืออาร์ติสต์ชื่อดังรุ่นใหม่ นิวเยียหรือนิวเยียประภากรศรีกัญญากร ที่มีลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาร่วมสร้างคาแรคเตอร์ครอบครัวสุขสันต์และไอคอนมงคลสุด cute เพื่อสื่อถึงความสุขและความมงคลที่ปรากฏในสื่อประชาสัมพันธ์ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ รวมทั้ง limited item ไม่ว่าจะเป็นซองอั่งเปา gift card และของพรีเมียมสุดพิเศษ ที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร สร้างสีสันช่วงตรุษจีนแก่ครอบครัวทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึง เก้า กุมภาพันธ์ หกแปด ที่ห้างโรบินสัน ยกเว้นสาขาจังซีลอนป่าตอง รวมทั้งหลากหลายช่องทางการช้อปปิ้งสุดสะดวกของห้างค่ะ
ก็สำหรับโรบินสันโรบินสัน Department Store ผมก็ประทับใจกับมาก ๆ เลยกับแคมเปญที่เขาทำให้การตรุษตรุษจีน งานตรุษจีนมันน่ารักขึ้นมานะครับเขาเอา
อืม
artist มา collab เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบตัวละครแล้วก็แบบเลือกสีที่แบบ เน้นความปังความเฮงสำหรับคนที่มาเดินด้วยนะครับว่าแบบเออเดินแล้วแบบเอ่อสามารถแบบ enjoy ทั้งตัวละครก็ได้หรือว่าแบบมีสินค้าต่างๆ ที่แบบเลือกสีไว้แล้วว่าอันเนี้ยปังสำหรับปีนี้อะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์คฑาเป็นคนเลือกให้
แล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นด้วย แล้วก็คือวันนี้ activate วันแรกเรื่อง e-receipt
เอซีใช่ฮะ
ก็คือสามารถมาช็อปแล้วก็ลดหย่อนภาษีณวันนี้ได้เลยครับผม
ครับ
อย่างเวลาเดินแล้วเราติดใจอันไหนบ้างที่เราอยากจะต้องสอยกลับ
คือเมื่อคืออาจารย์คาถาบอกว่าคนเกิดปีมะแม่
อืม
ปีแพะ บอกว่าต้องมีม้าที่ทำจากคริสตัลคือของผมมาเกิด
หรือหรือโลหะ
เกิดปีสามสี่
ครับ
อืม
เป็นแบบเป็นแพะทอง
อืม
เลยต้องเป็นแบบเป็นโลหะเป็นแบบเป็นเป็นม้าโลหะที่มีอานหรือว่าเป็นคริสตัลใช่ก็เมื่อกี้แอบเห็นอยู่ข้างบน
เออต้องมีอ่านด้วย
คือถ้าใครแวะมาก็คือสามารถซื้อได้เลย
เราก็เป็นสายมูอยู่แล้วด้วยนี่ใช่ไหมล่ะบ้านเรา
ไม่ใช่เลยเป็นคนแบบวิวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์โอ้โหบ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะน่ะ
นี่มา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 ด้วย
สำนักเหรอ
มีทุกอย่างอย่างที่
เรียกว่าตำหนักฮะ
ตำหนัก
เรียกว่าตำหนัก ตำหนัก
ไปเยี่ยมเยียนตำหนักมายังคะเรียบร้อยแล้วเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเย็นบ่อยครับ
ก็
อย่างของอย่างอย่างของพี่มิวอย่างของพี่ตูนอย่างของพี่ตูนมีอะไรบ้างที่อาจารย์แนะนำไหม
พูดชื่อผิดเลย
เขาเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์เพราะว่าแบบรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องการพลังงานใหม่ๆ แล้วก็แบบให้ใช้แบบสีอย่างวันพฤหัสเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าโอ้สีมันยากประมาณหนึ่งแต่ว่าสำคัญเรื่องการจัดเรียงด้วยให้มีพื้นที่ของแบบ เงินใหม่ๆให้ไหลเวียนเข้ามา
อ่า
อ่าอย่าแบบให้มันแน่นไปให้มันแบบเว้นเว้นช่องว่างไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ด้วยความที่เราเป็นคู่กันเขาอาจารย์แนะนำมาว่าต้องมีอะไรส่งเสริม
เขาบอกว่าก็เอ่อถ้าคือถ้าใช้แบบเป็นคู่กันเนี่ยให้ใช้กระเป๋าตังค์แบบสมมติคนเกิดคนละวันเนี่ยก็ต้องใช้แบบนี้แบบนี้มันจะได้แบบได้ใช้เงินของอีกฝ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อันนี้คือถูกใจพี่ตุลเลย
อันนี้ไม่อันนี้คือจำมาแล้ว ว่าวันพฤหัสถ้าเรื่องความรักเนี่ยเป็นแบบสีขาวเขียว ถ้าสมมติเราเราเราใช้กระเป๋าตังค์สีขาวหรือเขียว จะได้ใช้เงินแฟน
ก็คือข่มกันไปข่มกันมาเหรอ
ต้องห้ามใช้สีเดียวกัน
แต่ว่าที่เกิดวันเดียวกันครับก็เลยเอ่อ
แต่แต่ แต่นี้แต่ แต่นี้จองสีขาวนี่จองสีขาวแล้ว
ก็เลยยากนิดนึง เอาเหรอ
อ่า
เออ
แล้วแล้วแล้ว
หรือจะใช้เป็นอันเดียวตรงกลางไหมอันเดียวตรงกลางแล้วก็จะได้เออกองกลาง
หรือใช้กระเป๋าเดียวกัน
เออ
ใช้กระเป๋าเดียวกัน
แล้วตรงวันนี้ตกลงวันนี้ใช้เงินใครกันแน่
จบ
ตอนนี้อะครับ
เออ
ก็สลับกันแล้วกัน
เออ
สลับกันใช้
สลับกันใช้สลับกันใช้
เออ อยากให้เชิญชวนมาเดินช้อปปิ้ง
ครับ
รับตรุษจีน
ก็อ่าสำหรับทุกคนเลยที่แบบว่าอยากอ่าเฉลิมฉลองตรุษจีนปีนี้นะครับด้วยพลังงานใหม่ๆด้วยความเฮงความปังเนี่ยโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์ก็ได้รวบรวมนะครับผมพลังงานดีๆแล้วก็สินค้าที่แบบเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมมาที่นี่แล้วก็เขาทำคอนเตรียมคอนเทนต์เตรียมโปรโมชั่นต่างๆไว้อยากให้มามาลองดูแล้วก็พาคนที่คุณรักมาช้อปปิ้งไปด้วยกันก็ได้ครับ
อ่า
ใช่เลยครับผมก็มีทั้งเกมด้วยมีทั้งโปรโมชั่น
ครับ
มีทั้งตัว art gallery จากคุณนิวเยียด้วย ก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปได้มาทำคอนเทนต์มากิน
อืม
มาช้อปปิ้งใช้จ่าย แล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วยครบ
ลดหย่อนภาษีด้วย